ดวงคุณพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะสุ่มให้คุณ 3 ใบนะ เป็น mini guide ให้นะคะ ดวงคุณพรุ่งนี้ มาดูใบแรกกัน King of Swords นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องแบบเหมือนมีการจัดระบบระเบียบความคิดนะคะ จัดการด้วย เขาเรียกว่าด้วยความ สามารถของคุณด้วยศักยภาพที่คุณมีนะคะ โอ้โห คิงเหรียญ พรุ่งนี้นอกจากจัดระบบนะคะ ในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างมีการจัดการระบบระเบียบวินัย แล้วก็ยังมีในเรื่องของการเงินนะคะ 55 ขึ้นมาแล้ว การเงินพรุ่งนี้จะเกี่ยวข้องกับการเงินด้วยนะ เหมือนคุณน่ะจะมีการแบบ จัดการ ความพร้อม ความมั่นคง ระเบียบวินัยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในเรื่องของ เตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง เหมือนพรุ่งนี้จะเตรียมพร้อมนะคะ กับการเปลี่ยนแปลง กับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดี เหมือนแบบไม่ว่าสถานการณ์มันจะยุ่งเหยิงหรืออะไรต่างๆนานา คุณจะจัดการได้นะคะ เนื่องจาก ประสบการณ์ของคุณอะไรต่างๆนานานะคะ คุณจะดีลกับมันได้ ขอให้โชคดีค่ะ แต่เรื่องเงินดีนะ เรื่องเงินดีค่ะ อาจจะมีการตัดสินใจเรื่องเงินเกิดขึ้นนะคะ